มึงเก็บด้วยนะ
ไป100ไป
เฮ้ยมึงไปเก็บด้วยนะ มึงว่าจับเชือกถึงไหมล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกือบหมดแรง
หลุดมือเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้หน้าตาพี่จิ๋วแม่งเสียเลย ตัวยิงตัวยิงเลยอ่ะ
เฮ้ยสัญญาไม่ชัวร์เลยเสียชื่อเด็ก นี่หมด
ตายอย่างเดียว
ชีวิตมีเชือกอีกเส้นเปล่าไปลากพี่จิ๋วกลับมา
ไปมันยังไม่ได้อะไรกันเลย
ไอ้เหี้ยนี่ก็จังหวะดีเขาจะจับแม่งก็ดึงเขาจับแม่งก็ดึง
เพื่อนดีโหเพื่อนดี
เขาก็ยังไม่แกะดีกว่า
เดี๋ยวอ้วนแล้ว
ไม่ ไม่ดีได้ไหม
หนูจะจับเชือกแล้วเดี๋ยวเชือกหย่อนลูก
มาพูดบ่อยๆเดี๋ยวไปชดประกวดธิดาเลย
เฮ้ยโอ้โหกระเด้งเลยจับ ตกปลายเชือกเลย
หอยไม่มีอะป้า
โอ้ยทวงหักเลยอยู่
โหถ้ามันหักก็สุดยอดแล้ว คนตั้งขนาดนั้นแหละ
แล้วหนูเป็นคนไง
เจ๊นี่เข้าข้างจริงๆเลย
ดูดิ
ถึง
มันมีที่ไหนวะหน้านี้อารมณ์แบบ
อุ้ยมึงหลุดมาคิดว่าเป็นกล้วย
ราชบุรีใกล้ๆ
นี่รู้ไหมพี่เก๊ๆทำไมไม่ดึงไป เขาดึงไม่ไหวแล้วของเขา ดึง ประธาน เฮ้ยพี่หันม